สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับคลับคนคิดบวกยามเช้า กับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าใครที่กำลังทำงานประจำหรือมีหน้าที่การงานที่มองตนเองว่าเป็นหน้าที่การงานที่ 1 ไม่ได้ให้เงินเดือนเยอะ 2 ไม่ได้มีคุณค่าในสายตาใคร 3 งานที่ฉันทำก็พื้นๆแหละ แถมกดดันด้วย เหนื่อยด้วย เครียดด้วย ถ้าใครกำลังเป็นแบบนั้น พี่อยากจะให้ฟังเรื่องนี้ให้จบค่ะ กลับมาเห็นคุณค่าของตนเอง คำว่าเห็นคุณค่าของตัวเองหมายถึงอะไร เราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตนเองทั้งนั้นค่ะ คุณค่าในตนเองหมายถึงอะไร วันนี้ถ้าคุณทำงานแต่ละวัน คุณมองว่าฉันทำงาน1ชั่วโมง ฉันมีรายได้100บาท ในขณะที่ใครหลายคนทำงาน1ชั่วโมง มีรายได้ 1,000 บาท 10,000 บาท หรือ 100,000 บาท ถ้าคุณวัดคุณค่าการทำงานของคุณเป็นเงิน ซึ่งแน่นอนค่ะ มันอาจจะน้อยกว่า มันอาจจะไม่เท่าคนอื่น มันอาจจะไม่ได้มากกว่าคนอื่น แต่ในความเป็นจริงค่ะ คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณได้เสมอไปนะคะ ในโลกใบนี้ค่ะ คุณคิดง่ายๆนะคะ ถ้ามีเฉพาะคนร่ำรวย ไม่มีคนทำมาหากินกลางๆ ที่ทำกับข้าวให้คุณ ที่ทำงานบ้านให้คุณ ที่กวาดขยะให้คุณ ที่สอนหนังสือให้ลูกของคุณ ที่ไปจ่ายตลาดให้คุณ คนร่ำรวยเหล่านั้น หรือคนที่มีเงินมหาศาลเหล่านั้น จะเห็นคุณค่าอะไรในตัวเอง หรือจะมีคุณค่าอะไรในตัวเอง เพราะเขาก็ต้องมากวาดขยะเหมือนเดิม เขาก็ต้องมาทำกับข้าวเหมือนเดิม เขาก็ต้องไปจ่ายตลาดเอง เขาต้องล้างจานเอง เขาต้องทำความสะอาดทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ด้วยตัวของเขาเอง มันก็ไม่ต่างกันค่ะ ทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวของคุณเองค่ะ แล้วคุณค่าของคุณอยู่ที่ไหน หลายคนบอกว่าฉันจะมีคุณค่าอะไร ในเมื่อเงินเดือนของฉันยังไม่พอเลี้ยงตัวเองด้วยซ้ำไป รายได้ของฉันไม่สามารถจุนเจือครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีได้ด้วยซ้ำไป ถ้าคุณวัดคุณค่าของคุณเป็นตัวเงิน ก็ไม่ได้เถียงนะคะ ก็อาจจะใช่ค่ะ แต่คุณจะจมอยู่กับคุณค่าที่เป็นตัวเงินอย่างเดียว แล้วจมอยู่กับความทุกข์ ความท้อใจในชีวิตว่าฉันไม่เหมือนคนอื่น ฉันไม่เท่าคนอื่น แล้วตายไปจากโลกนี้ด้วยความทดท้อ ด้วยความห่อเหี่ยว ด้วยความน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองอย่างนั้นหรือ อย่าเลยค่ะ วันนี้คุณกลับมามองคุณค่าของตัวเองให้ชัด สมมุติว่าวันนี้คุณทำงานเป็นคนกวาดขยะของเทศบาลที่ไหนสักที่ค่ะ ให้มองตัวเองว่า เพราะมีฉันค่ะ ผู้คนที่เดินทางสัญจรถึงเดินอย่างมีความสุข ไม่ต้องดมกลิ่นขยะ ไม่ต้องเดินสะดุดขยะ เพราะมีฉันค่ะทำให้บ้านเมืองนี้เลยสวยงาม สะอาดสะอ้าน เพราะมีฉันค่ะทำให้โลกใบนี้มีสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ที่โปร่งที่โล่ง เพราะฉันเท่านั้น ฉันเป็นคนทำได้ในเรื่องนี้ แล้วถ้าคุณทำงานประจำอื่นๆล่ะ คุณทำงานที่ต้องบริการผู้คนล่ะ ความสุขของคุณอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าเงินเดือนคุณอาจจะเท่าเดิม รายจ่ายค่าชั่วโมงของคุณเท่าเดิมค่ะ ความสุขของคุณอยู่ที่ไหน คุณได้ให้อะไรกับผู้คน คุณค่าของคุณอยู่ที่คุณให้อะไรกับผู้คนต่างหาก ถ้าคุณรอว่าคุณทำงานประจำแล้วนายจ้างเห็นได้รับเงินเดือนเพิ่ม ได้รับคำชมจากนายจ้าง คุณอาจจะคาดหวังสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทุกครั้ง คุณอาจจะไม่ได้สมใจตามความคาดหวัง แล้วคุณก็อาจจะมองว่าคุณค่าของคุณหายไป แต่ในความเป็นจริงค่ะ คุณค่าของคุณอยู่ที่คุณให้อะไรกับผู้คน ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำที่ต้องบริการลูกค้า แค่ลูกค้ายิ้มและขอบคุณคุณ มันคือคุณค่าที่มากที่สุดต่อจิตใจของคุณแล้วค่ะ มันทำให้คุณมีคุณค่าขึ้นมาทันที ยกตัวอย่างอาชีพคุณหมอค่ะ อาชีพคุณหมอที่ทำงานของโรงพยาบาลในชุมชนเล็กๆ สมมุตินะคะ รายได้ต่อเดือนก็ไม่ได้มาก ค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนคนอื่น แถมกดดัน แถมเครียด แถมเหนื่อย และทำงานหนักตลอดเวลา ถ้าคุณหมอมองว่าแรงกายที่ทุ่มเทไป การอดหลับอดนอนที่ทุ่มเทไป แล้วมีรายได้แค่คนจบปริญญาโทคนหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าคนที่ทำธุรกิจ น้อยกว่าคนที่อยู่ภาคเอกชนมากมายนัก แล้วคุณหมอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า มันคืออะไรคะ ในความเป็นจริงแค่คุณหมอเห็นรอยยิ้มจากคนไข้ เห็นการรู้สึกขอบคุณ เห็นความรู้สึกปลื้มปริ่มที่ลูกเขาหาย หรือคุณหมอได้พูดดีๆกับเขา แล้วเขารู้สึกปลื้มปริ่ม รู้สึกมีความสุข ถ้าคุณหมอมองสิ่งนั้นเป็นคุณค่าในตัวเอง หมอท่านนั้นจะมีคุณค่ามากมายต่อผู้คนค่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองของทุกคนนะคะว่าคุณเป็นคนมีคุณค่าขนาดไหนกับใคร หรือแม้แต่มีคุณค่าต่อตนเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณไม่ฝึกสร้างคุณค่าให้กับตนเอง หรือฝึกมองคุณค่าของตนเองในอีกมุมหนึ่งนอกจากรายรับที่เป็นชั่วโมง หรือนอกจากเงินที่เป็นค่าจ้างรายชั่วโมงค่ะ คุณจะตอบตัวเองได้ว่า กลับมาเห็นคุณค่าของตนเอง แล้วคนอื่นจะเห็นคุณค่าของคุณค่ะ ถ้าแม้คุณยังไม่เห็นคุณค่าในตนเอง ก็อย่าหวังว่าคนอื่นจะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์จากคลับคนคิดบวก เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มองตนเองให้ออกว่าฉันเป็นคนมีคุณค่า แล้วใช้คุณค่าของตนเองทำประโยชน์ต่อผู้คนให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณเป็นค่ะ แล้วคุณจะพบความสุขในชีวิตค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้พี่หมูด้วยนะคะ พี่หมูมีคลาสการตลาดออนไลน์เรียนฟรี Mindset ต่างๆ เดือนละ 2 ครั้งค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถทักหาพี่หมูได้ที่ Line @krupmoo นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ